สวัสดีพี่น้อง พี่ใหม่ก็ห่างหายไปตั้งหลายมื้อเนาะพี่น้อง พี่ใหม่ไปหาเลาะ พี่ใหม่หยุดงานหามื้อพี่ใหม่ไปหาเลาะมื้อนี้ก็ เลิกงานมาแล้วอยากกินปลาแซลมอนแบบอยากพี่ใหม่อยากกินแบบชูชิพี่ใหม่เฮ็ดสองแบบ แต่พี่ใหม่สิกินแบบนี้ให้เบิ่งซะก่อนพี่น้อง นี่ ชิ้นบักชิ้นซื้อมาชิ้นใหญ่หนึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งพี่ใหม่เฮ็ดเอ่อ เอ่อแซลมอนแช่น้ำปลา ผักกันนี่แหละจ้ะที่น้องสาวเพิ่นให้ coriander แล้วก็สะระแหน่ อันนี้ผักกาดเอ่อ ชินาโคนเนาะเขาเอิ้นเนาะ แล้วก็ จักแก้ว พอชื่นใจเนาะพี่น้อง เต็มแก้ว <laughs> น้องละตีน้องกลมน้องตุ้ยน้องไข่ น้องรุ่ง แม่น้องเจมส์เพื่อนหน่อยเนาะ พี่ทองขึ้นฮอดเด้อพี่ทอง อืม สบายดีบ่พี่ทองมาเด้อมากินปลาแซลมอนกับกับ กับหนูเด้อจ้ะพี่ทองเด้อ มาเด้อหมูยิ้มน้องตุ้ยน้องตุ้ยมามามา ต้องอันนั้นซะก่อนเนาะพี่น้อง ต้องเป็กซะก่อนมันจังจังจังล่องคอ มื้อนี้มื้อนี้บ่คิดอยากกินไวน์มื้อนี้พี่น้อง คิดอยากกินอย่างอื่น อืมแซ่บแซ่บเบิ่งสิกินให้พี่น้องเบิ่ง อืม กินให้พี่น้องเบิ่ง ฉุนกึกพี่น้อง อืม อืมผักผัก โอ้ อืม โอ้ยฉุนพี่น้อง โอ้ยฉุนฉุน ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่ติดตามพี่ใหม่ด้วยจ้ะเด้อไปซ่ากะขอโทษขออภัยเนาะจ้ะบางทีพี่ใหม่ทำงานพี่ใหม่ก็เมื่อย ถ้าพี่ใหม่หยุดงานกับพี่ใหม่ก็อยากไปเลาะพี่น้องหาเลาะ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่แหละพี่ใหม่สิตอบคอมเมนต์ตอบอันนั้น เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมาเด้อน้องกบน้องละตีน้องตุ้ยน้องไข่น้องลุง แม่น้องเจมส์เพื่อนหน่อยมาเด้อพี่ท้องมาเด้อมาเด้อหมูยิ้มมาเด้อมาเด้อ น้องออยคนสวย มากินกับพี่ใหม่ แซ่บพี่น้องฉุนก็แซ่บถ้าบ่ฉุนมันก็บ่แซ่บเนาะอืม น้ำตาไหลเลยกินไปบางอย่างนี่พี่น้อง อืม โอ้โห ปลาสดสดพี่น้อง คุณสาเพิ่นซื้อมาให้ แซ่บหลายพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่ใหม่เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย